อืมงานแบบว่าพลาสติกมากๆเลยอะ <laughs> ราคาเนาะ <laughs> ราคาร้อยกว่าบาทอะโอ้โหแต่ว่างานพลาสติกโคตรๆเลยพลาสติกแบบว่า low grade นิดนึง เขาใช้เป็นเสาอะไรเยอะแยะขนาดนี้ไม่รู้ว่าเสามันจริงป่ะเนาะ เสาเยอะมาก อย่าบอกนะเป็น dummy เนี่ย <laughs> เป็น dummy ป่าวะมีมีเลนส์อยู่ข้างในจริงป่ะ เออว่ะแม่งเหมือน dummy อะ dummy ป่าวะเดี๋ยวดูก่อนแต่มีสาย ยู เอส บี ไม่น่าจะเป็น dummy นะ อ่า เขามีแอปพลิเคชันอยู่ด้วย อ่ามีพวกขาพวกอะไรนี่มันไม่น่าจะเป็น dummy นะมีตัว วาย เอส เอ็กซ์ Lite ราคา เอ่อ ราคามันคือหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทแต่ว่า เบามากอะเบามากข้างในข้างในทำด้วยอะไรไม่รู้อะ เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าจะพอมองเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวลอง เปิดแล้วก็ add แอปพลิเคชันไปเสาเยอะจัด <laughs> คิดว่าไม่น่าจะเป็นเสา Wi-Fi ทั้งหมดหรอกเนาะว่านะเพราะว่า ราคามันไม่น่าจะได้ขนาดนั้น อ่ะลองดูแล้วกัน สักครู่ มามันต้องลอง ว่าใช้งานได้จริงหรือไม่ แล้วมันสายมันอยู่ตรงไหนอ๋ออยู่นี่ ห้าโวลต์ แต่เบามากจริงข้างในเหมือนจะไม่มีอะไรเลย เหมือนจะว่างเปล่า มองไม่เห็น เฮ้ยอย่าหมุนด้วยหมุนด้วยนี่มีเสียงเดี๋ยวลอง add แอปพลิเคชันกันดูนะครับว่า มันจะมองเห็นเป็นรูปอะไร <laughs> กล้องวงจรปิดอะไรว่ามองเห็นเป็นรูปอะไร มา ถ้าอันนี้เข้าลองเข้าดูแล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเรา connect แบบไม่มี อินเทอร์เน็ตแต่ตอนแรกนะเข้าไปที่ WAN ก็คือเข้าไปที่ Wi-Fi อ่า Wi-Fi แล้วจะเขาจะมีชื่อ ว่า พี ที แซด นะ พี ที แซด อันนี้ผมกด connect เรียบร้อยแล้วนะ กด connect เรียบร้อยอ่ามันนึกว่ามัน connect ไม่ได้แล้วจากนั้นมันจะเข้ามาที่แอปพลิเคชันก็กดโอเค ให้มัน add กล้องเข้าไป อ่า จากนั้น เราเลือก Wi-Fi ของเราอ่าแล้วก็ save password อ่า เลือก Wi-Fi แล้ว save password โอเค เฮ้ยก็ไม่ยากนะกด เฮ้ยมีเสียงด้วย พูดด้วยโอเค โอเค ของแท้ จากนั้น เปิด Wi-Fi Automatic กลับไปที่กล้องสิ เอ้าให้เลือกอยู่งี้แหละอ่าเฮ้ยมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วมีมีมีภาพแล้ว เดี๋ยวลองหมุนสิ โอ้โห ความละเอียดระดับหมุนไปทางไหนวะเนี่ย ความละเอียดระดับ เอช ดี เอช ดี อย่างวะเนี่ย อ่ะยังไงดีให้เห็นจอใหญ่อ่ามันต่อได้แล้วนะแต่ว่า ยังไงเนี่ยมันกลับหัวอยู่ หรือเปล่าอ๋อไม่กลับหรอก กล้องมันหันไม่ได้หันมาหาเราอ่า เดี๋ยวผมจะหันหน้ากล้องมานี้แล้วกัน อ่านี่ ประมาณนี้เออมันก็เห็นอยู่นะแต่ว่า เดี๋ยวลองเงยดู นี่โอ้โหหน้าใหญ่เบ้ง แต่ภาพคุณภาพต้องบอกเลยว่า สองร้อยสี่สิบ พี ไม่ใช่ หนึ่งพันแปดสิบ เดี๋ยวเรากดมันมีปุ่ม เอช ดี นะลองกดปุ่ม เอช ดี ดู อ๋อมี Full เอช ดี Full ยัง Full สุดแล้วเหรอเนี่ย <laughs> Full สุดก้มหน้ามาหน่อย เออมัน control ได้นะ เอออย่างวะ จะมองเห็นไหมเนี่ยมันระยะไกลเนี่ย ร้อย ร้อยเอ่อ ร้อยห้าสิบเก้าบาท <laughs> มันเห็นเราดูดิ ร้อยห้าสิบเก้าบาท ตายแล้ว ภาพมัน เออมันก็แบบหน่วงๆช้าๆเหมือนเรามีโอ้โหช้าเหมือนเรา มีกล้องสมัยอดีตอะเนาะ เออเออมีแวบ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 เฮ้ยมันตามเราได้เหรอไม่ตามนะ เรียกว่ากล้องช้ามาก นะฮะ <laughs> เดี๋ยวเรามี setting อะไรได้อีกเดี๋ยวลองดูก่อน อืม access password อ่ามันอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวผมลองไปติดตั้งดูนะติดตั้งเดี๋ยวเรามาดูภาพมุมกว้างกันว่ามันจะกว้างได้แค่ไหนมาอีกที อ่าแต่ว่าติดแล้วล่ะเรียบร้อยมา โอเคดูภาพนะ นี่คือภาพแต่ว่าในกล้องผมอาจจะดูเหมือนชัดนะจริงๆแล้วมัน ความละเอียดนี่ ระดับ เอ่อสองพัน เออสองร้อยสี่สิบ พี อ่ะไม่เกินแน่นี่ถึงจะเป็น Full เอช ดี ก็เหอะนี่ Full เอช ดี แล้วเนี่ย ปรับนี่ระยะระยะไกลคือ วงมันค่อนข้างแคบเลย คือติดอยู่ตรงนู้น ตรงนู้นข้างหน้านู้นนะ นู่น เสานู้นนะ มองมาตรงนี้ดูแคบมากดูดิ ดูดิมันติดมองเห็นพัดลมมุมมันแคบไปหมดเลย เป็นไปได้ไง <laughs> อย่างวะเนี่ย แต่ก็เนาะร้อย ห้าสิบเก้าบาท ก็ไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> เดี๋ยวเฮ้ยลองมันมีพูดคุยกันได้ เดี๋ยวลองฟังเสียงดูก่อน ฟังเสียงดูก่อนนะ
Happy birthday
เฮ้ย เสียงมาด้วย อ่า
Happy birthday
อันนี้เสียงดังในแท็บเล็ตนะ อ่าเดี๋ยวลองลองพูดกลับไป
ป๊า
ฮัลโหล เฮ้ย
ป๊าป๊า
เสียงชัดซะงั้น <laughs> ไอเสียงพูดอะชัด แต่โอ้โหหอนหอน แต่ภาพไม่ชัดนะ เสียงพูดชัด แต่ภาพไม่ชัดเลย <laughs> อยากจะหาเป็นภาษาอูกันดา <laughs> ดูดิ
ฮัลโหล
<laughs> มันแคบมากเลยขนาดละมุมเรามองมาตรงนี้นะ มันดูแคบเลยอ่ะ มันเห็นเราแค่อยู่ตรงนี้ไกลๆแค่นี้ ตลกดี อ่าแต่มันแพนได้นะ มันใช้ได้ ในในในข้อมูลปกติเนี่ย สุดแล้วเหรอ มาได้แค่นี้ ยังไงเนี่ย อุ้ยตีลังกาเฉย <laughs> มันได้มุมแค่นี้เองนะ <laughs> อยู่อย่างไกลทีนี้มันจะเห็นเราในวายแบบกว้างๆมันไม่มันได้แค่นี้นะฮะเปิด อันนี้คืออะไร อ๋อ ดูข้อมูลในการส่ง โอเคสำหรับคลิปนี้นะฮะ การทดสอบกล้องราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทก็น่าจะจบแค่นี้นะ ความละเอียด ก็คือ สอง สองร้อยสี่สิบ พี แน่นอน สองร้อยสี่สิบ พี <laughs> มันไม่ใช่ แต่ว่าเออ แต่มันก็มีแอปพลิเคชันสามารถติดต่อได้จริงๆนะ ว่างั้นเถอะ แต่ภาพนี้สิ ก็ต้องทำใจนะฮะ ในเรื่องของราคาก็ประมาณนี้ สามารถพูดตอบโต้ได้จริงด้วย เออ ก็เอาสิเนาะ ประมาณนั้น ก็ลองดูสนุกสนุกนะ สำหรับใครที่ จะหากล้องก็เอาที่ราคาสูงกว่านี้นิดนึงเนาะ แต่ตัวนี้ก็ มันก็ใช้ได้แต่ไม่พอจะมองเห็นอะไรนะ มันภาพมันแตกไปหมดนะ โอเค แบบนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทก็ ทำได้ขนาดนี้ก็โอเคละ <laughs> โอเค นี่ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ